ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อานนท์วงศ์กิตติรักษ์นะครับ ก็เป็นเจ้าของ DiWA Rooftop Bar and Restaurant ที่อยู่ชั้น ยี่สิบ โรงแรม Centara Ayutthaya ครับ ตอนนี้ร้าน DiWA Rooftop เปิดขายอาหารมื้อกลางวันแล้วนะครับ โดยที่เราจะเน้นเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เมื่อมาถึงอยุธยาแล้วพลาดไม่ได้ครับ ต้องมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือของ DiWA Rooftop เป็นสูตรพิเศษครับ เราเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลอยฟ้าครับ รสชาติจัดจ้านอร่อยแน่นอนครับ อร่อยโดยไม่ต้องปรุงครับ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเนี่ยเราก็มีเมนูพิเศษนะครับที่อาจจะหาที่ไหนไม่ได้ก็คือซี่โครงหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ชิ้นใหญ่มากเนื้อนุ่มรสชาติอร่อยครับ แล้วนอกจากนี้เราก็มีข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยครับ รับรองว่าทานแล้วจะต้องติดใจ ส่วนของทานเล่นนะครับ เราก็มีพวกหมูสะเต๊ะ มีลูกชิ้นปิ้งนะครับ แล้วก็มีหมูมะนาวรสจัดจ้านครับ ส่วนของหวานนะครับ ก็ขอเชิญชิมเลยครับ signature ของที่นี่นะครับ เราเรียกว่า ปังสังขยาคอนโดครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือเราทานอยู่บนที่สูงใช่ไหมครับ เราก็เลยทำขนมปังสังขยาในรูปแบบของตึกสูงนะครับ เราเรียกว่าปังสังขยาคอนโดครับ จิ้มกับสังขยาใบเตย รสชาติละมุนอร่อยมากครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็มีไอศครีมโฮมเมดที่เราทำเองนะครับ รสชาติไทยๆ ได้แก่ไอศครีมใบเตย แล้วก็ไอศครีมอัญชันครับ ก็ขอเรียนเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสอาหารอร่อย แล้วก็วิวบรรยากาศที่สวยงามของอยุธยานะครับ ขอบพระคุณมากครับ